มาวันนี้ผมพามาดูเครื่องอัลตร้าซาวด์กันครับ โผบลักษณะแตกต่างกันใช้ยังไง อันแรกเนี่ยเราเรียกว่าฮอกกี้ครับ จะเป็นอันเล็กๆ ไว้ดูลักษณะผิวๆครับ ผมให้ดูเส้นเลือดของผมตรงเลนที่มือครับ จะเห็นว่าซูมได้ชัดมากเลย อันถัดมาเนี่ยเป็นลักษณะแบนๆครับ ตัวนี้เนี่ยไว้ตรวจไทรอยด์ครับ เป็นโผบที่เหมาะสำหรับการตรวจไทรอยด์เป็นต้น อันนี้เป็นไทรอยด์ของผมเองครับ อันถัดมาเนี่ยสีแดงครับ แล้วก็มีลักษณะแบนเหมือนกัน เหมาะสำหรับการตรวจหลอดเลือด เราสามารถที่จะใส่สีลงไปได้ครับ ประเมินขนาดเลือดแล้วก็ทิศทางของเส้นเลือดได้ ส่วนสุดท้ายเนี่ยลักษณะเป็นแบบโค้งครับ อันนี้ไว้ตรวจช่องลำตัว จะดูได้ลึกกว่าโผบชนิดอื่นๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับ
Wow! Wow!